วันนี้ซิมอนได้ของเล่น แป้ง เหนียวยืดๆ สมาเฮ็ดโรตีน โชว์ฝีมือในการทำโรตีนพุ่นพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพุ่น เฮ็ดรวดเร็วทันใจ แม่ซิมอนกะลีให้เฮ็ดไวๆ ยุ้มยำยุ้มยำแป้งใส่กันจบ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 ว้ายบักอย่างไวเลย ผู้ใดมักกินโรตีนแป้งสีส้มๆมาเด้อครับ เอาติดมือแล้วพี่น้องเอ้ย คั่นส้มคั่นส้มแป้ง ยืดออก ยืดออก แบ่งสัดส่วน พุ่นนะพี่น้อง แบ่งสัดส่วน ม้วนม้วนม้วน เอาแบ่งสัดส่วนเฮ็ดเป็นแป้งก้อนก้อน <laughs> แม่ซิมอนก็ผิดว่าถึก แบ่งก้อน โรตีนแป้งสีส้ม ยองเอายองใส่กันยองเอายองใส่กันโอ้ยพี่น้อง โอ้ยก็ไม่เน็ตยากเนาะยืดยืดเอาแบ่ง โรตีนพ่อค้าจำเป็น แบ่งก้อนเป็นสัดส่วนแล้ว ยืดยืด เอามาแล้วยองใส่กัน ยืด แล้วก็ยืด ยืด แบ่งออก เป็นชิ้นเป็นส่วน ใส่ส่วนแล้วยองใส่กันอีก โอ้ยแป้งมันคือนานแล้วแท้โอ้ยพอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะโอ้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 เอามาเล่นดีก่อนเฮ้ยเนาะ แป้งบ่แล้วจักเทีย นี่เอามากองใส่กันไหม ผสมใส่กันไหมยืดแล้วยืดอีก จะได้กินบ่น้อโรตีนนี่แป้งสีส้มมันคือเฮ็ดยากแท้โอ้ยพุ่น ยืดออกยืดออก แกะกันเป็นก้อน ออกเป็นก้อน แบ่งให้เป็นสัดส่วน ผู้ใดกินโรตีนของซีมอนรอทาเด้อมื้ออื่นเช้าพุ่นพี่น้องมันกับซาดหน้าพุ่นจะได้กินม้วนม้วนม้วนใส่กองกันโอ้ยยืดออกโอ้ยขึ้นยืดเป็นกองก้อนสามก้อน คือยากแท้แบ่งออกเป็นก้อนนั่นก้อนนี่ โอ้ยติดแขนติดมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดยาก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 ใจเย็นเด้อผู้ใดจะซื้อนำซีมอนโอ้ยยองใส่กันยองใส่กัน ยองใส่กันเลยโอ้ยพอแล้วพี่น้องซีมอนพอแล้ว <laughs> สวัสดีแล้วพี่น้องจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย คลิปวิดีโอเสียเส้นเสียเอ็น <laughs> แม่ซิมอนพากกับว่าท่านพอได้คลายเสียเส้นฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า